ทำไมดิจิตอลค่าเทอมจ่ายไม่ได้
เออ
ค่าไฟจ่ายไม่ได้ลูกกูป่วยเข้าโรงพยาบาลเอาไปจ่ายไม่ได้อีกและถามว่ากระตุ้นเศรษฐกิจตรงไหนกระตุ้นเศรษฐกิจใครใครที่ได้กระตุ้นผลประโยชน์มันตกอยู่ที่ใครคิดจังคำนวณจังอีดิจิตอลเนี่ยคิดจังจำนวนจังกู้เงินสดทำไมไม่ให้เงินสดทำไมจะต้องให้เป็นดิจิตอลให้ดิจิตอลแล้วก็แจกไปเลยจ่ายไปเลยจ่ายให้มันครบ
อืม เออ
มันได้จบ
เออแม่
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เออพี่บุญยืนล่ะทำไมเขาต้องมากำหนดอะว่าอันนั้นซื้อได้อันนี้ซื้อไม่ได้อันนั้นห้ามซื้ออย่างเงี้ยค่ะพี่
ก็ดูถูกประชาชนไงก็คิดว่าเงินของกู
เออ
อืม
เงินเนี่ยหมื่นเนี่ยมันเป็นของกูใช่ไหมเงิน
อ่า
ทำเหมือนว่าเป็นเงินคดพ่อคดแม่ตัวเอง
อ่
อ่ะ
จริงๆมันคือเงินภาษี
า
เออ
อืม
ในเมื่อกูจะให้มึงต้องใช้อย่างที่กูให้แต่ไอ้คนที่คิดมันไม่เคยต้องมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟแบบเจ๊เอ๋
ไม่ไม่ได้
อ่า
มันไม่ต้องจ่ายแม่เช้าขึ้นมาแม่เอาตังค์สิบบาทไปโรงเรียนยี่สิบบาทไปโรงเรียน
จ่าย ไม่ไม่
ไอ้คนที่คิดมันไม่มีมันไม่มีเคยมีลูก
ไม่ได้ใช้ชีวิตตรงนี้ไง
มันไม่เคยมีชีวิตแบบนี้มันก็คิดแบบของมันอ่ะ
อืม
โอ้เขาไม่ลดนำขบวนค่ะ
คนคิดไม่ได้ทำคนทำไม่ได้คิด
ค่ะ
อ่า
ให้มาหมื่นหนึ่งเนี่ยโอ้โหมันมีบุญคุณมากมายต้องใช้อย่างนั้นต้องใช้อย่างนี้ที่พวกมึงโกงกันเนี่ยกูไม่เคยบอกเลยให้มึงใช้ยังไงมึงโกงกันได้โกงกันดีอ่ะ
อืม
อืม
เวลามันโกงคอร์รัปชันกันชาวบ้านมีโอกาสบอกไหม
ไม่พี่มี
มึง
ไม่มี
พูด
โกงอย่างนี้สิ
พูดแบบนั้นไม่ได้
มึงโกงเรื่องนี้สิ
อ่า
มึงอย่าโกงเรื่องนี้
อ่า
อืม
มีสิทธิ์ไหม
ไม่มี
ไม่มี
แต่ไอ้พวกมีอำนาจเนี่ยพอให้ตังมาหมื่นหรือร้อยหนึ่งเนี่ย
เออ
โอ๊ยต้องต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ กูไม่ได้โง่
เออ
เออมึงให้ตังมากูก็ใช้เป็น
แล้วอย่างนี้ถือว่าเป็นโปรเจกต์ของเขาไหมอ่ะเดี๋ยวอีกหน่อยเขาหาเสียงเขาก็พูดได้นะผมแจกนะประชาชน
อ่า
ก็นั่นไง
หมื่นหนึ่ง
ก็
ก็นั่นไงถึงได้บอกว่า
ดูถูกประชาชนไง
คือนโยบายรัฐบาลก่อนเลือกตั้งเนี่ยพี่เป็นสภาองค์กรผู้บริโภคถูกไหม
ค่ะ
พี่เชิญทุกพรรคการเมืองแหละแล้วก็ไปแสดงวิสัยทัศน์
อืม
เกี่ยวกับเรื่องเงินเพราะว่าต้องบอกว่าสภาองค์กรของผู้บริโภคเราผลักดันเรื่องพรบบำนาญแห่งชาติ
ค่ะ
เรามีความเชื่อมั่นว่าพรบบำนาญแห่งชาติจะแก้ความยากจนได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกองค์ทุกหน่วยงานทุกพรรครับปากว่าถ้าเข้าไปเป็นแล้วเนี่ยจะจะผลักดัน ไอ้กฎหมายฉบับนี้
ค่ะ
ตอนนี้กฎหมายฉบับนี้เนี่ย
อืมอยู่ไหน
ล่ารายชื่อยื่นเข้าไปเรียบร้อยแล้วขณะนี้ไปดองอยู่ที่โต๊ะนายกเศรษฐาไม่เซ็นเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงินไม่เซ็น
ค่ะ อ่า
ไม่เซ็น
พี่ก็กลับมาเขาบอกว่า ทำไมต้องต้องมีบำนาญเพราะว่าเขามีเบี้ยยังชีพให้ประชาชนแล้ว
อืม
เบี้ยยังชีพหกร้อยบาทต่อเดือน
ค่ะ
คนอายุหกสิบ
ค่ะ
เฉลี่ยมาเป็นวันละวันละยี่สิบบาท จะไปซื้ออะไรคุณเอ๋
ค่ะ
จะไปซื้ออะไรหกร้อยบาทนะจะ
บอกพี่หน่อย
เออ
บอกนะข้าวสารตอนนี้กิโลละสามสิบกว่าบาทน้ำมันพืชห้าสิบกว่าบาทหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเดินไปเนี่ยอ่ะคนแก่ได้เบี้ยยังชีพหกร้อยหกร้อยให้สามคนเลยในบ้านพันแปดแต่เขามีหลานมีลูกเขาต้องเอาเงินตัวนี้ไปจ่ายค่าโรงเรียนให้หลานเขาไปวันละยี่สิบบาทไปโรงเรียนและหลานกี่คนนะลูกหลานคนจนเขาก็ยังจนอยู่เบี้ยยังชีพเนี่ยก็อย่างที่บอกไง
เออ เออ เออ
ถ้าให้เขาเนี่ยเป็นบำนาญน่ะสามพันบาทหรือให้ไปเลยสามพันบาทตกวันละร้อยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ประเทศมันจะร่ำจน
นิดนึงพี่จะพี่จะเปรียบเทียบให้ฟัง
จนไหม
เออ
เอ่อตอนนี้ที่ให้หกร้อยบาทเราพูดถึงความยากจนนะความยากจนเปรียบเสมือนความแห้งแล้ง
อืม
ดินที่มันแห้งๆแล้งๆเนี่ยไอ้หกร้อยบาทมันก็ช่วยได้นะคุณเอ๋แต่ว่ามันเหมือนฉี่จักจั่น มันทำให้ดิน <laughs> มันทำให้ดินชุ่มไม่ได้มันเหมือนฉี่จักจั่น
เป็นฉี่มดได้ไหม
ให้ให้ให้ไปอย่างนั้นนะให้เพื่อให้ได้ชื่อว่าให้ถูกไหม
เห็นภาพ ค่ะ
ให้ให้รู้
ค่ะ
แล้วก็
ว่าให้
พอโวยวายเข้าก็นี่ไง
อืม
เอาน้ำมากระป๋องหนึ่งหมื่นเนี้ย
อืม
อืม
มาถึงก็เทรดหัวมึงเลยเ
อ่
อืม
ทรดหัวมันเลยแล้วก็จบกันเดี๋ยวมันดินมันก็สูบน้ำไปหมดแวบเดียวมันก็ยังแล้งอีก
า
ใช่
แต่ไอ้ระบบบำนาญเนี่ยเรากำลังพูดถึงระบบน้ำหยด
ใช
ถูกไห่มถ้าเราได้เดือนละสามพัน
ใช่
ทุกเดือนทุกเดือนให้เขาไปเลย
อ่า คนคนแก่ได้เดือนละสามพันอย่างน้อยๆลูกก็ไม่ต้องส่งพ่อแม่เก็บ
อืม
อ่า
เงินนั้นมาทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น
ค่ะ
อืมอืม
ถูกไหมเขาก็มีเงินกินเงินใช้เราคิดว่านี่คือความยั่งยืนแล้วนี่คือสิ่งที่นักการเมืองไม่อยากทำ
อืม อืม
เพราะว่าถ้าทำแล้วเอ้ยเดี๋ยวมึงเข้มแข็ง เดี๋ยวกดหัวไม่ได้
อืม อ่า
เลือกฉันซี่เลือกฉันแล้วฉันจะแจก
อ่า
อ่
อีก
อ่า
เออแต่สิ่งที่นักการเมืองไม่เคยบอกก็คือมันไม่เคยเอาเงินมันมาแจก
า
อืม